สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำ
ที ผู้บ่าวบอกเลิก
แป้นพิมพ์ iPhone เหมือนมาก
คือ
ก็เรียนกดเข้าไปที่
เมียซื่อก็บอกเลิก
โน้ตนะคะ
ผู้สาวก็มันเบื่อ มันก็เลยแบบว่ามันผิดอิหยังมันก็ดีดีนำกันคือบ่ได้ด่าได้หยังกันมันผิดมัน
กด เข้าการตั้งค่านะคะ ทุกคนตั้งค่ากับแป้นพิมพ์
เถียงเบื่อ หรือบ่มีผู้ใหม่เขาก็เบื่อไปซื่อเขา
เสร็จแล้วกดค่ากำหนดค่ะ
ไม่นี่
เสร็จแล้วให้ทุกคน
มัน คนสนใจกับพวกการอะไร
กดตามนี้นะคะ
ผู้ชายผู้หญิงเนาะ
ระดับเสียงการกดแป้นก็ปรับ
เขาก็ว่าดีอยู่แต่ว่า คนเฮามันเบื่อเนี่ยคือมันเบิดใจแล้วแหละก็บ่ต้องไปอันนั้น
แล้วแต่ความชอบนะคะ เราก็จะเอาประมาณ15นะคะ
เขาเจ้าชู้น้ำเงินเนาะ
เสร็จแล้ว
ผู้ชายเขาเจ้าชู้ดอก มัน
เจ้าชู้มันถือนายเขายังไม่เห็นกับหุ่นเนี่ย
แบบ
แล้วแต่นะคะ ทุกคนจะเอาอะไร กดคำว่าทีม
นี่เท่านั้นเลย หัวเมีย
กดแสดงเพิ่ม
บ่ปัญหา
นี่
ปัญหาหลายก็บ่มีปัญหา
เสร็จแล้ว กดอันนี้นะคะ อันล่างสุด
มีปัญหาหลายอยากได้ไหมอยากได้ไหมเลย
สีดำ มันจะได้แบบนี้นะคะ แล้วแต่จะเอาสีอะไรนะ
บ่อยากได้เลยคือเก่า
ถ้าจะเอาสีอื่นก็ได้นะคะ
เชื่อแต่ซีรีส์ไปบ่มักคนมันก็ตีกันเลยแม่เนาะขนาดมีลูกมีผัวมันยังซีรีส์เลยผู้คนน่ะ
สีอื่นก็จะเป็นแบบนี้ ก็ถ้าอยากได้สีดำก็กด นี่
คนปัญหา
เสร็จแล้วกดใช้ค่ะ
ปัญหาแต่ละคนมันคือกัน
ใช้เสร็จแล้วกดออก
ปัญหาของคนก็ บ่หลายมันไปมันโบมันน่าไปแต่แค่นั้น ปัญหาหลายอยู่
จากนั้นทุกคน เดี๋ยวเราขอหาเพิ่มก่อนนะ
คนมัน มักมากมันนั่น
กันแค่ก่อนใช่ไหม
ของเก่าๆเลย
ขนาดคนเกาหลีปานใดก็มันสิบ่มักมันก็บ่มักมันมักไป
ตัวเอง ถูกเราต้องเขา
แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะทุกคน
เด็กคุณค่าของมันต้องถือถูกว่าเรื่องมันดีเยอะ
อืม กลับมาเอง
มันก็สวยเกินไปแบบ
นี่
เขาก็บ่เอา
แต่นี่ก็ยังสิเลิกกับผัวน่ะแต่ก็ฮู้อยู่อีหนิง อันนั้นกับผัว
ได้หมดนะคะทุกคน
เออ
เขาไม่รู้สอง
เออกับผัวก็ไปพาผู้หญิงไปทั่วทิศทั่วแดนอิหยัง บัดนี้ก็เอาไปมา ที่แรกก็ยอมตายยอม
นี่นะคะมันได้แล้วนะ
ตายไปไปมา เบื่อหน่ายก็หย่าก็หย่าโลด
ใครสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะ
เบื่อมาก็ยอมมันก็เลย
มันก็แสดงหนังอยู่ขึ้นกูเบิ่งอีหยัง
มันก็เป็นนำสังคมเสื่อมนี่ล่ะ
ได้แล้วนะไปแล้ว
มันก็ ม่วนไปเรื่อยๆนะมันบ่แม่นว่า
สัมผัสอีนั่นเลย
อืม
สัมผัสอีอื่นไปแต่ปัญหาขึ้น
อืม
สัมผัสเนี่ยอยู่ซื่อๆนะ
ไปแล้ว
มันเขาขายเสือ